ที่สำนักวิทยาบริการตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่สถานาศึกษาทุกเส้นทางมุ่งตรงมาที่นี่และที่สำคัญนะครับที่สำนักวิทยาบริการของเรานั้นมีอุปกรณ์ที่สะดวกทันสมัยครบครันให้เ,เพื่อนๆพร้อมใช้งานเลยครับติดตามสิ่งดีๆจากเราผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube, TikTok, Facebook Fanpage หรือ Ubu Library ้าสมุดในสวนกินไรบ r รี y สวนสวยเริ่มรื่นเย็นสบายสะอาดตาดีพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์เพื่อการแบ่งปันและทบทวนได้ตลอดเวลาบริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่ายค่ะรวดเร็วทันใจยินดีให้บริการแม้จะเรียนหนักแค่ไหนก็มีให้ยืมไปอ่านทุกอาทิตย์นะครับ ศูนย์กลางเทคโนโลยีการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ที่ให้บริการเป็นกันเองมากค่ะบริการทรัพยากรการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนมาอ่านหนังสือที่นี่ไหวมากครับทิ้งตัวได้ทั้งวันที่ Coworking Co-Working Space ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ด้วยสารสนเทศท,ที่หลากหลายทีมซัพพอร์ตดีลดีมาก ใจใจสังคมเป็นมีตกับสิ่งแวดล้อมคาเฟ่สวยหรูมุมถ่ายรูปมากมายต้อง UBU Library ครับจุดนัดหมายพักกายพักใจแลนด์มาที่ทุกคนต้องเช็คอินยิ้มทุกครั้งที่มาสำนักวิทยาบริการ สำนักวิทยาบริการตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่การศึกษาทุกเส้นทางมุ่งตรงมาที่นี่สวัสดีค่ะที่นี่สำนักวิทยาบริการหรือหอสมุดกลางหน่วยงานที่ให้บริการทั้งทรัพยากรสารสนเทศเทคโนโลยีและนวัตรกรรมการเรียนรู้แก่ชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและชุมชน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และนำพาทุกท่านไปสู่เป้าหมายอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงเราจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ด้วยสารสนเทศที่หลากหลายศูนย์กลางเทคโนโลยีการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ ที่แห่งการสร้างสรรค์และแบ่งปันบริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มความสะดวกและใช้งานง่ายๆบริการทรัพยากรการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้และการใช้สารสนเทศอย่างเท่าทันและมีจริยธรรมจุดนัดหมายพักกายพักใจแลนด์มาร์คที่คุณต้องเช็คอินรวดเร็วทันทียินดีให้บริการ ใส่ใจสังคมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมติดตามสิ่งดีๆจากเราได้ในทุกช่องทาง